61นะครับดูนะครับ รถตำรวจนะครับ61นะครับ
ขออนุญาตเจ้าของรถยัง
ผมไม่รู้รถใครครับ
แล้วคุณไปถ่ายทำไมอ่ะ
คุณต้องขออนุญาตผมก่อน
คุณไม่รู้ของใครคุณไปถ่าย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
นี่บน
ทำไม
ไม่เป็นไร
การทางพิเศษปิดกล้องยัง
ฮะ แล้วทีนี้
ขออนุญาตการทางพิเศษถ้ามีหนังสือผมให้ถ่ายเดี๋ยวต้องคุยกันก่อน
เขาไม่ปิด เอารีบรีบออกไปทางนี้เลย
ครับผมคุยกันเลยครับ
เดี๋ยวโทรกลับ แป๊บนึง ถ้าคุณไม่วาง คุณก็นั่งอยู่นี่ไง ถือว่ามีเจตนาก่อกวนงาน
สถานที่ในการคุณต้องไปขออนุญาตการทางพิเศษเขาไม่ใช่ไม่ให้ถ่ายแต่คุณต้องขออนุญาตเขา
คุณไปขออนุญาตการทางเขาก่อน
นะ
ผมเห็นมันหมดอายุไงผมก็เลยถ่ายดูไว้
คุณไม่ต้องมาถ่ายของเขาคุณก็ถ่ายของคนอื่นคุณก็มีมารยาทบ้าง
มาถ่ายบ้างคุณถ่ายบ้างถ่ายบ้างไม่เป็นไรถ่ายบ้าง
ให้ขออนุญาตเขาด้วย
ถ่ายบ้าง
ถ่ายครับถ่าย
ถ่ายบ้าง
ครับถ่ายเลยถ่ายเลย
เราถ่ายได้เราตำรวจการทาง
ไม่ใช่
ครับ
พิเศษ
พี่ออกไปสั่งเลยพี่ออกไปสั่งเลย
ผมถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับถ่ายได้
คุณวางซะ
พี่ออกไปสั่งเลย
ฟังทำไมครับ
วางซะผมไม่ให้ถ่ายผมไม่อนุญาตให้ถ่าย
พี่ปฏิบัติหน้าที่ไหม พี่ปฏิบัติหน้าที่ไหม
คุณต้องไปขออนุญาตเขาด้วยของการทาง
ขอ
ไม่
พิเศษอ่ะ
อย่าถ่าย
พี่ปฏิบัติหน้าที่ไหม
คุณอย่าถ่ายเลย คุณต้องขออนุญาตผมก่อนอันนี้บนการทางพิเศษ
พี่ปฏิบัติหน้าที่ไหม ตำรวจอะไรก็ช่างครับถ่ายได้หมด
ไม่ใช่เขาไม่ให้ถ่ายแต่ว่าเขาให้ขออนุญาตก่อนที่นี่เป็นสถานที่ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ผมโด
คุณเข้าใจไหม
นข้อหา
เข้าใจ แต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ให้ถ่ายแต่ว่าให้คุณไปขออนุญาตก่อน
ผมต้องถ่ายไว้เพื่อ
เขายังไม่ได้เขียนอะไรคุณเลย
ถ้าผมไปขออนุญาตพี่ก็ต้องบอกว่าทำหนังสือไปขออนุญาตกรมการทางถูกต้องไหม
เนี่ยไปข้างบนเนี่ยขนาดเนี่ย
เขามีหัวหน้าด่านอยู่
ข้างบนเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ไปขออนุญาตเขาก่อน
เป็นสิเขาก็บอกให้ขออนุญาตคุณจะมาบอกไม่เป็นได้ไง
ไปขออนุญาตเขาก่อน ไปขออนุญาตเขาก่อนแล้วค่อยมาคุยกับผมไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรไป
เขาไม่ได้ให้มาให้ถ่าย
ขออนุญาตเขา
ครับผม
แต่ว่าให้คุณขออนุญาตก่อนคุณจะมาบอกว่าไม่เป็นอะไรได้ไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะเป็นสิ
คุณไปขออนุญาตการทางเขาก่อน
นะ
ผมถ่ายมาตั้งนานแล้วครับไม่เป็นไรหรอก
นั่นแหละ พี่ออกไปสั่งไป
บอกให้หัวหน้าเข้ามา ผมไม่ยอมเหมือนกัน
ครับผมไม่ยอมไม่ยอมครับ61นะครับดูนะครับ รถตำรวจนะครับ 61นะครับ
ขออนุญาตเจ้าของรถยัง
ผมไม่รู้รถใครครับ
แล้วคุณไปถ่ายทำไมอ่ะ
คุณต้องขออนุญาตผมก่อน
คุณไม่รู้ของใครคุณไปถ่าย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
นี่บน
ทำไม
ไม่เป็นไร
การทางพิเศษปิดกล้องยัง
ฮะ แล้วทีนี้
ขออนุญาตการทางพิเศษถ้ามีหนังสือผมให้ถ่ายเดี๋ยวต้องคุยกันก่อน
เขาไม่ปิด เอารีบรีบออกไปทางนี้เลย
ครับผมคุยกันเลยครับ
เดี๋ยว โทรกลับ แป๊บนึง ถ้าคุณไม่วาง คุณก็นั่งอยู่นี่งั้น ถือว่ามีเจตนาก่อกวนงาน
สถานที่รายการคุณต้องไปขออนุญาตการทางพิเศษ
คุณไปขออนุญาตการทางเขาก่อน
เขาไม่ใช่ไม่ให้ถ่ายแต่คุณต้องขออนุญาตเขา นะ
ผมเห็นมันหมดอายุไงผมก็เลยถ่ายดูไว้
คุณไม่ต้องมาถ่ายของเขาคุณก็ถ่ายของคนอื่นคุณก็มีมารยาทบ้าง
มาถ่ายบ้างคุณถ่ายบ้างถ่ายบ้างไม่เป็นไรถ่ายบ้าง
ให้ขออนุญาตเขาด้วย
ถ่ายไว้
ถ่ายครับถ่าย
ถ่ายไว้
ครับถ่ายเลยถ่ายเลย
เราถ่ายได้เราตำรวจการทาง
ไม่ใช่
ครับ
พิเศษ
พี่ออกไปสั่งเลยพี่ออกไปสั่งเลย
ผมถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับถ่ายได้
คุณวางซะ
พี่ออกไปสั่งเลย
ฟังทำไมครับ
วางครับผมไม่ให้ถ่ายผมไม่อนุญาตให้ถ่าย
พี่ปฏิบัติหน้าที่ไหม พี่ปฏิบัติหน้าที่ไหม
คุณต้องไปขออนุญาตเขาด้วยของการทางพิเศษ
ขอ
ไม่
อ่ะ
อย่าถ่าย
พี่ปฏิบัติหน้าที่ไหม
คุณอย่าถ่ายเลย คุณต้องขออนุญาตผมก่อนอันนี้กรมการทางพิเศษ
พี่ปฏิบัติหน้าที่ไหม ตำรวจอะไรก็ช่างครับถ่ายได้หมด
ไม่ใช่เขาไม่ให้ถ่ายแต่ว่าเขาให้ขออนุญาตก่อนที่นี่เป็นสถานที่ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ผมโดน
คุณเข้าใจไหม เข้าใจ
ข้อหา
แต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ให้ถ่ายแต่ว่าให้คุณไปขออนุญาตก่อน
ผมต้องถ่ายไว้เพื่อ
เขายังไม่ได้เขียนอะไรคุณเลย
ถ้าผมไปขออนุญาตพี่ก็ต้องบอกว่าทำหนังสือไปขออนุญาตกรมการทางถูกต้องไหม
เนี่ยไปข้างบนเนี่ยขนาดเนี่ย
เขามีหัวหน้าด่านอยู่
ข้างบนเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ไปขออนุญาตเขาก่อน
เป็นสิเขาก็บอกให้ขออนุญาตคุณจะมาบอกไม่เป็นได้ไง
ไปขออนุญาตเขาก่อน ไปขออนุญาตเขาก่อนแล้วค่อยมาคุยกับผมไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรไป
เขาไม่ได้ให้มาให้ถ่าย
ขออนุญาตเขา
ครับผม
แต่ว่าให้คุณขออนุญาตก่อนคุณจะมาบอกว่าไม่เป็นอะไรได้ไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะเป็นสิ
คุณไปขออนุญาตการทางเขาก่อน
นะ
ผมถ่ายมาตั้งนานแล้วครับไม่เป็นไรหรอก
นั่นแหละ พี่ออกไปสั่งไป
บอกให้หัวหน้าเข้ามา ผมไม่ยอมเหมือนกัน
ครับผมไม่ยอมไม่ยอมครับ ครับลุงเกรียงไกรด่านธัญญาครับ